คุณต้องตอบตัวเองก่อนว่าตัวคุณเนี่ยใช้ AI แบบไหน ผมจะแยกเป็น สอง เรื่องเนาะ เรื่องที่ หนึ่ง ครับ ใช้ AI แบบผู้ใช้กับ สอง ใช้ AI แบบผู้สร้าง ถ้าคุณเป็น AI แบบผู้ใช้ ผู้ใช้คือนักการตลาดทำคอนเทนต์ เจ้าของธุรกิจใช้เพื่อต้องการหาคำตอบ ใช้เพื่อเป็นเพื่อนคู่คิด ใช้เป็นที่ปรึกษา ส่วนผู้สร้าง ผู้สร้างคือใคร Data Scientist หรือจะเป็นในสายของโปรแกรมเมอร์หรือในสายของ Developer สาย Engineering ที่เขาต้องการสร้างระบบสร้าง AI สร้าง AI Agent หรือสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อเอามาใช้ในองค์กรในหน่วยงาน หรือใช้ส่วนตัวอ่าถ้าเราแยก สอง เรื่องนี้ออก เราจะรู้แล้วว่าเราจะเรียนอะไร ถ้าเป็นผู้ใช้ผู้ใช้นะ คุณแค่ใช้มันไม่ต้องสร้าง แต่ถ้าเป็นผู้สร้างอาจจะต้องเรียนทั้งวิธีการใช้งาน แล้วค่อยขยับไปเป็นเรื่องการสร้าง ยกตัวอย่างเช่น มีเคสพี่ท่านหนึ่งอยากใช้ AI แต่เขาเป็นสายการใช้งานแบบปกติทั่วไป เขาไปเจอคอร์สคอร์สหนึ่งคือคอร์ส เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนาะเขาเห็น เอ็น เอ็กซ์ เอ็น อ่ะ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น คือระบบ AI Automation ที่มันมี agent อยู่ข้างในสร้าง agent สร้างระบบอัตโนมัติ โพสต์ลงโซเชียลอัตโนมัติทำคอนเทนต์อัตโนมัติ เขาก็เลยลงไปเรียน สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ งงเลยครับ เรียนแล้วหัวระเบิดเลย เพราะเขาไม่ได้มาสายผู้สร้าง เขาเป็นสายคนใช้งาน แต่ไปเรียนการสร้างระบบ AI agent กลายเป็นเรียนแล้วก็รู้สึก fail เราก็เลยเลิกเรียนไป ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใช้ไปเรียนเลยครับ วิธีการ prompt ยังไงให้ได้คำตอบที่ดี วิธีการใช้ AI เครื่องมือตัวไหนที่มีประสิทธิภาพ วิธีการ prompt สร้างรูปสร้างภาพสร้างวิดีโอ การวางกลยุทธ์เรียนในสายผู้ใช้ ส่วนผู้สร้างเขาจะไปเรียนเรื่องการใช้การสร้าง AI สร้างแอปพลิเคชัน สร้างเว็บแอป สร้าง Developer ต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนตรงสายคำถามตรงนี้เนาะก็อยากจะบอกทุกคนว่าเลือกให้ถูกแล้วค่อยลงเรียน